ครับสวัสดีครับผมเรามาดูสินค้าตัวใหม่ของเราครับนำเข้ามาที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะนะครับตัวนี้ เป็นตัว
เครื่องวิเคราะห์
เครื่องวิเคราะห์นะครับเครื่องวิเคราะห์ช่วงล่างรถยนต์นะครับพวกนี้ครับเราได้นำเข้ามาแล้วนะครับผมตัวนี้พร้อมติดตั้ง test สอนการใช้งานให้ลูกค้านะครับผมตรงนี้เรามาดูข้างหลังนะครับดูข้างหลังนี้ ตรงนี้เราก็จะมีปลั๊กไฟให้เรานะครับ เสียบต่อได้นะครับสายเส้นนี้เราก็มาต่อเข้าเครื่องนี้ได้เราจะมีเบรกเกอร์ทั้งหมด2ตัว2ระบบ2ตู้นะครับการใช้งานครับผม วิธีการใช้งานของเราเนี่ยเราเอาเข้ามาที่ล้อแบบนี้ได้เลยพอเรายกนี้ขึ้นก่อน เราอย่าเพิ่งเอายางกดลงน้ำหนักกับตัวเครื่องนะครับเราต้องปรับตีนเป็ดให้ก่อน ลงจากฐานเสร็จแล้วก็ยกล้อ ให้ลอยเพื่อที่จะล้อจะไม่ได้ไม่แตกนะครับกดน้ำหนักเพราะน้ำหนักรถเยอะตันกว่านะครับ พอเราเสร็จแล้วล็อกตีนเป็ดเสร็จปุ๊บเอารถลงมาปล่อยเลยให้รถห่างตรงนี้ นะครับช่วงห่างหรือจะลงห่างตรงนี้อีกหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเผื่อรถเราเขย่านะครับเรา test นะครับ ตอนเราวิเคราะห์มันจะโยกเยอะนะครับอัตโนมัติหรือ manual เราปรับความถี่ความเร็วความแรงได้เหมือนท้องถนนจริงๆเลยตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโหมดกันนะครับ
มาดูด้านหน้า
อ่ะ ขั้นตอนแรกเราเปิดเครื่องขึ้นมา ตอนนี้ อันนี้เราปรับแล้วตอนแรกจะเป็นภาษาจีนมาให้เราเรากดตรงรูปธงชาติเลยครับปุ๊บให้เป็น
ภาษาไทย
ภาษาไทยของเราเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันต้องกดเหมือนกันนะครับสองตู้
ค่ะทั้งสองด้านเลยนะคะ
นะครับแล้วเราก็กดเข้าสู่ระบบนะครับตัวนี้
ปึ๊บ
เข้าสู่ระบบแล้วตอนนี้เราจะทำ auto นะครับ
อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งสองระบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แมนนวลแล้วก็ออโต้
ตอนนี้ ผมจะบอกว่า manual กับ auto เป็นยังไง ตอนนี้คือ manual อยู่สีน้ำเงินฝั่งนี้จะเป็น manual ตรงนี้ครับคู่มือ auto ถ้าเราจะใช้ auto ให้กดตรงนี้ค้างไว้ก่อนให้เป็นขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ความถี่เราปรับได้นะครับกดขึ้นมาก่อน เอาสัก30นะครับ ความถี่30แล้วก็กดตรงนี้ครับให้เป็นสีเขียว
โอเค
โอเคพอได้30แล้วเราก็กดระบบเริ่มได้เลยตรงนี้
เครื่องก็จะทำงานนะคะ เริ่มละ
นะครับนี่ครับ
จะมาลองฟังสั่นสะเทือนนะคะของท้องถนน
นี้จะทำงานที่30วินาทีโหมดนี้โหมดแรก
30วิ
โหมดที่2จะ60วิ
60
โหมดที่3จะ 60
ครับ 60เหมือนกันความเร็วจะแตกต่างกันไป
โอเค
นะครับ เห็นไหม
นี่นะคะ
อันนี้จะเริ่มไวขึ้นแล้วครับนี่
บอยมาอยู่ตรงกลางก็ได้
จะเริ่มไวขึ้น
เยี่ยมเลย
ช่างก็ต้องเข้ามาดูนะนี่เข้ามาดูว่าลูกหมากบูธมันให้หมด
ใช่มันจะดัง
เราจะ
ดัง ดังตรงนี้ เรากดระบบแล้วปุ๊บเนี่ยนี่เรามากดตรง manual กดตรงนี้ให้เป็นสีน้ำเงินก่อน
อันนี้ระบบออโต้
ใช่ครับครับใช่ครับ เราก็จะตามให้กลับมาเบาเริ่มต้นใหม่ของเรา60วิ
เครื่องตัวนี้นะคะจะใช้งาน3 step ลำโพงนะคะแรงสั่นสะเทือนของพื้นถนนนะคะ ของมันต้องมี